เริ่มแล้ว เห็นบ่ดึงแล้ว ดึงแล้ว นี่ปลาตะเพียน ใส่งามเลยพี่น้อง หืม ลากแล้ว ลากแล้ว นี่ปลาตะเพียน นี่ ได้แล้ว นี่ ดึงแล้ว ดึงแล้ว ไปแล้ว นี่ปลาตะเพียน ได้แล้ว อืม นะ เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ว่ากลัวสิเด็ดตกปลาอยู่ว่าวันนี้ ฮะ เห็นว่าดิ ผู้ใด <laughs> ออกไปแล้ว ตีเด้ นี่ นี่ ดื้อบอกบอกว่าฟังกันเนาะ ฮะ <laughs> บ่ย่านไหมเด้อ จับไม้ดิย่างมาจับไม้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิป กับพี่ๆนักตกปลาทั้งหลาย วันนี้ก็พามาตกปลาอยู่คลองส่งน้ำนะคะ วันนี้เขาสิมาใส่คัน คันเบ็ดสั่งมาใหม่ เขาเอิ้นคันอย่างเกาะคัน คันปากกาคันเบ็ดปากกา <laughs> ว่ามันสิตกปลาได้หรือบ่พี่น้องเดี๋ยวมาลองเบิ่งกัน โอเคเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ นี่เราก็เตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วพี่น้อง นี่ก็ใส่ทุนใหญ่ <laughs> ใส่ทุนใหญ่เลยเพราะถ้าใส่ทุนน้อยมันมัน กล้องมันบ่ค่อยเห็น ซูมกล้องมันก็บ่ค่อยได้เห็นเท่าใด เอาลงไว้แรกกันเลยพี่น้อง เอาคันสั่น โยนออกไกลบ่ได้ หืม ค่ะ ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยคัก ใส่มาตัวหนึ่งยัง ไซส์เล็กมาก ถือตัวแรกกับ ตัวน้อยคัก นี่โอ้โห ใส่หน่อย เก็บไว้ก่อน พอไก่สิกลับแล้วก็ ปล่อยตัวน้อย นี่ ดึงแล้วดึงแล้วไปแล้ว นี่ปลาตะเพียน ให้แล้ว นี่ เพียน ใส่งามๆ อืม เอาแล้ว ดึงมันก็น่ะได้แล้วโอ้โหปลานิดน้อย ตัวเล็กตัวน้อย ใส่น้อยครับพี่น้อง นี่ ได้แล้ว นี่ โอ้ยได้มาแล้ว หืม ลากแล้ว ลากแล้วนี่ปลาตะเพียน ได้แล้วพี่น้อง ปลาตะเพียนใส่สวยเลย โอ้ หืม หนัก เห็นว่า โอ้ย หืม ไหน นี่ปลาตะเพียน โอ้ ใส่งามเลยพี่น้อง ใส่สวย ตัวนี้ไง อ่า อุ้ยอุ้ย ใส่ตัวใหญ่ ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ใส่งามๆ เริ่มแล้ว เห็นบ่ดึงแล้วดึงแล้วอุ้ยปลานิล ใส่ใหญ่เลย <laughs> ไอ้ ใส่งามๆ เห็นแล้วพี่น้อง ใส่สวยเลย ไปแล้วโอ้ยตัวน้อย <laughs> เจ้าก็ดึงแห้งคักเนาะน้อยขนาดนี้ พี่น้อง อืม บ่ ดึงไหม นี่ ไปแล้ว เฮ้ยพี่น้อง มาแล้ว บ่ได้เกี่ยวปากของเด้ ไปแล้ว นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เห็นน้องเพิ่มมาหนึ่งตัว ใส่บะใหญ่หลาย อู้ อุ้ย ได้แล้ว <laughs> ดึงแห้งคัก ได้แล้วพี่น้อง เอาไป อู้ บ่ได้ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วได้แล้ว นี่ ใส่งามเลย อ่าตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่สวยเลย มาเลยเกี่ยวทองพร้อม มาแล้วพี่น้อง เกี่ยวทองว่า บ่ายสามแล้วพี่น้อง นี่ก็ว่าสิเก็บของกลับเลยเด้อพี่น้อง บ่ายสามกว่าๆแล้ว เพราะว่า กว่าสิกลับเมือฮอดห้องนี้มันไกลเนาะ หม้องนี้จากหม้องพักมาก็อยู่ประมาณ ไปกลับก็ตกอยู่ห้าสิบกว่าโล มันไกลก็เลยฟ้าวกลับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้พี่น้อง ปลาก็กิน กินกินหยุดหยุด ตอนกินก็ได้ดี พอหยุดก็หายจ่อยเลย ได้อยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ ใส่น้อยก็สิคัดปล่อยให้เบิด ไปเอาแค่ปลาตัวที่ใหญ่ๆสักหน่อยพี่น้อง ตัวน้อยก็บ่เอา มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องตกปลากับแก้ม ฝากเป็นกำลังใจให้กับแก้ม